สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการหาตลาด หาคนซื้อต้นบอนสีเราแล้วก็การตั้งราคาบอนสีนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยงบอนสีไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีลูกอ่ามีหน่อออกมา หรือถ้าเราผ่าหัวเนี่ยจากหัวเดียวเนี่ยก็จะได้ประมาณ ห้าต้น สิบ ต้น ยี่สิบ ต้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาคนซื้อ เพราะว่ามันมีปริมาณเยอะอ่ะเราเลี้ยงแค่ต้นแม่ต้นเดียวเอาไว้ชมความงาม ทีนี้พอมีลูกเสร็จเนี่ยเราก็แบ่งจำหน่ายจ่ายแจกให้กับคนอื่นบ้าง เราก็ขายออกไปเพื่อหาทุน มาทำโรงเรือนมาซื้อดินมาปรับปรุงต่างๆนะครับ เป็นการลงทุนก็เรียกว่าหมุนเวียนเป็นทุนไปเรื่อยๆนะฮะ การหาลูกค้าเนี่ยส่วนมากเท่าที่ผมสังเกตเห็นนะ ที่เพื่อนๆที่เขาทำ สวนบอนสีกันเนี่ยหนึ่งก็คือร้านต้นไม้แถวบ้านเขาจะมาซื้อ ร้านต้นไม้เขาจะมาซื้อเป็นเหมาไปเลยว่าอ่ะสิบต้นเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเขาก็จะมาซื้อไปหรืออ่าห้าต้นเนี่ยสองร้อยหรืออย่างเงี้ยเขาก็จะซื้อแล้วเอาไปขายต่อก็ได้นะครับ แบบนั้นก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเราขายก็ได้กำไรเจ้าของร้านที่เขาเปิดร้านต้นไม้ขายก็ได้กำไรก็แบ่งๆกันคนที่ได้ก็คือทั้งหมดทั้งระบบทั้งสังคมนะครับ กับสองเนี่ยเราขายเองก็คือว่าเราไปโพสต์ขาย ไปโพสต์ขายในกลุ่มใน Facebook กลุ่มบอนสี กลุ่มบอนสีราชินีไม้ใบหรือกลุ่มคนรักบอนสีคนชอบบอนสีก็ไปโพสต์ขายได้แล้วก็ถ้ามีคนชอบแล้วก็ส่งไปรษณีย์นะฮะหรือสามเนี่ยเรามีเพจขายทางเพจเราเลยสร้าง Facebook เพจขึ้นมาแล้วก็โพสต์ขายเลยว่าต้นนี้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็บอกราคาไปนะแล้วก็ส่งรับมอบโอนเงินกันส่วนการ การส่งเงินอะไรเงี้ยก็มันแล้วแต่ตกลงกับลูกค้าบางคนโอนไม่เป็นก็อาจจะเก็บปลายทางบางคนโอนเป็นก็โอนมาก็ได้นะครับแต่ทางที่ดีคือให้รับโอนเงินสดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดของไปถึงลูกค้าลูกค้าไม่ว่างไม่รับอะไรเงี้ยแล้วตีกลับมาเนี่ย ก็ บอนสีจะเน่าเลยแล้วก็เสียไปเลยนะฮะก็ เขาเรียกว่าอะไรเป็นการป้องกันต้นไม้เรามันไม่เหมือนรองเท้ากระเป๋าที่แบบเออส่งกลับไปไม่มีใครรับตีกลับไม่เน่าไม่เสียแต่ถ้าต้นไม้เนี่ยมันเสียเลยแหละนะฮะพูดกันในกลุ่มว่าเอาลูกค้าให้เก็บเงินปลายทางพอส่งไปเนี่ยก็ไม่รับโทรศัพท์ อ่าสองสามวันสี่วันห้าวันเคอรี่ก็ตีกลับหูเน่าเสียกันเลยนะฮะแล้วต้นทุนต้นหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างนะขายกันอยู่นะครับก็เอาให้ได้กันทั้งสองฝ่ายทั้งตัวพ่อค้าแม่ค้าอย่างเราแล้วก็ตัวลูกค้าที่ซื้อไปนะครับต่อมาจะเป็นการตั้งราคาบอนสีนะครับสมมุติว่าผมเนี่ย ผ่าหัวบอนสีที่มีชื่อว่าเปมากร บอนสีเหลืองตรงนี้นะครับ อ่ะตรงนี้มีชื่อว่าเหลืองเปมากรนะครับเหลืองเปมากร แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆผ่าหัวเล็กๆแล้วก็เลี้ยงมาได้เดือนหนึ่งปรากฏว่าเนี่ยอย่างที่เห็นคือเขาเริ่มโตแล้วทีนี้อยากจะขาย อยากจะขายแล้วล่ะทีนี้ผมจะตั้งราคายังไงนะฮะจะตั้งราคายังไง สำหรับผมนะผมก็จะ ถ้าลูกค้าทักมาคุณวีมีบอนที่สวนมีอะไรแบ่งไหมผมจะบอกว่ามีมีอ่าเหลืองเปมากรนะครับสนใจไหมหนึ่งต้นลูกค้าถามว่าราคาเท่าไหร่ อ่าเราก็ต้องตอบไปเท่าไหร่ทีนี้การตั้งราคาเนี่ยให้เราดูราคาณปัจจุบันดูราคาณปัจจุบันนะครับราคาณปัจจุบันก็คือว่าราคาที่สวนอื่นๆเขาขายกันด้วยราคาในกลุ่ม Facebook เพจที่เขามาโพสต์ขายกันแล้วก็ราคาที่มันตลาดอะราคาตลาดณขณะนั้นนะครับก่อนที่ผมจะบอกลูกค้าว่าเท่าไหร่เนี่ยคือผมต้องหาข้อมูลมาก่อนสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนนะครับ ก็เข้าในกลุ่มเลยแล้วก็เขาก็จะแบบว่ามาโพสต์กันอ่า สัจธรรมเท่านี้ชายชนเท่านี้จะมีชื่อบอนแล้วก็ราคาเราก็ไปดูอ่าอย่างนี้ผมเห็นเนี้ยมี เห็นไหมครับอันนี้นี่ อันนี้คือเขาโพสต์กันขายณปัจจุบันนะครับคือเปมากรเขาขายสามร้อยเก้าสิบค่าส่งห้าสิบแล้วก็มีคนรับเรียบร้อย เห็นไหมมีคนรับเรียบร้อย แสดงว่าราคาเปมากรขนาดนี้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบ ต้นนี้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบ นะเพราะฉะนั้นถ้าผมจะขายผมก็บอกลูกค้าว่าสามร้อยเก้าสิบครับ ลูกค้าก็บอกว่าเออจริงไหมทำไมมันขายแพงจังก็จะไปเสิร์ชดูข้อมูล ที่สวนต่างๆแล้วก็ที่เพจต่างๆแล้วก็ที่ต่างๆว่าเออสามร้อยเก้าสิบเป็นยังไงปรากฏว่า เท่ากันหมดเลยเท่ากันทั้งหมดเลยว่าอ๋อสวนคุณวีก็ขายสามร้อยเก้าสิบสวนนี้ก็สามร้อยเก้าสิบใน Facebook ก็ขายสามร้อยเก้าสิบซื้อที่ไหนก็ราคาเนี้ยสามร้อยเก้าสิบอ่ะการตั้งราคาเนี่ยเราต้องได้ด้วยนะครับดูราคาตลาดด้วยไม่ใช่ว่าเอออยากตั้งอะไรก็ตั้งอย่างเช่นตอนนี้ชายชนที่กำลังมาแรงนะครับช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาปีหกสี่เนี่ยถ้าเราแบบว่าขายชายชนหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะต้นแบบใหญ่มากเงี้ยเราขาดทุนแน่นอนเพราะตอนนี้ชายชนเนี่ยเขาไปที่หลักห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย พันไปแล้วตัวยังมาแบบอันนี้อยู่ก็ไม่ได้ก็ต้องดูราคาตลาดด้วยนะครับว่าอิงกับราคาตลาดไปแล้วก็ราคาที่ ผู้ซื้อลูกค้าเรายอมรับลูกค้าฉลาดลูกค้าเก่งนะครับสมัยนี้ลูกค้าจะเปรียบเทียบราคาแต่ละที่ว่า เท่าไหร่ยังไงส่วนไหนดีบริการดีอะไรเงี้ยส่วนไหนเชื่อเชื่อใจได้เชื่อถือได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับลูกค้าสมัยนี้มีมี Data มี Information อยู่ในข้อมูลเยอะมากสามารถที่จะเลือกได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ <laughs> บอนสีชื่อสุวรรณภูมิครับตัวนี้สุวรรณภูมิสุวรรณแปลว่าทองคำนะทองทองคำภูมิแปลว่าแผ่นดินแผ่นดินทองนะสุวรรณภูมิทีนี้อ่ะผมเพิ่งมีทั้งหมดหกกระถางด้วยกันสุวรรณภูมิอ่ะทีนี้ผมอยากจะขายอ่านะข้อมูลเดือนสิงหาสองห้าหกสี่นะครับเอ๊ะผมจะขายเท่าไหร่นะ ผมก็ ไปดูราคาก่อนว่าเขาขายกันเท่าไหร่อ่ะเรา เราไม่ควรขายเกินราคาตลาดนะครับถ้าเราขายเกินเมื่อไหร่แล้วลูกค้ารู้เนี่ยลูกค้าจะรู้ จะจะรู้สึกไม่ดีกับเราอ่ะจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะครับ อ่ะสุวรรณภูมิ เขาจะขายกันที่ สี่ร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ยต้นอันนี้ต้นใหญ่ไหมครับ ต้นใหญ่มีใบทั้งหมด สี่ห้า ใบ สี่ร้อยห้าสิบ ทีนั้นต้นของเรามันเล็กมันมีแค่สองใบ เราจะตั้งเท่าไหร่ควรจะเป็นครึ่งหนึ่งของเขาไหมประมาณสักสองร้อย สามร้อยอย่างเงี้ยอ่านี้ประมาณสักสองร้อย สามร้อยถ้าจะตั้งราคาแต่ลูกค้าถามมาคุณวีมีบอนสีแบ่งไหมสักต้นหนึ่งอยากเลี้ยงอ่ะมีสุวรรณภูมิครับมีหนึ่งใบสองร้อยถ้ารอใบอีกใบใหม่ไหมครับถ้ามีสามใบก็สามร้อยอย่างเงี้ย ก็คือ แต่เราไม่ต้องบอกใบคือว่าถ้าต้นอย่างเงี้ยเล็กๆเงี้ยก็สองร้อยพี่อย่างเงี้ยก็ได้นะครับก็คือว่า อิงราคาด้วยแต่ถ้าเป็นบอนหายากบอนที่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีในตลาดบอนที่แบบว่า หายากอ่ะอ่าเป็นที่แบบจับจองอย่างเช่นตัวเนี้ยพรพระร่วงนะครับเป็นบอนที่หายากมากๆเลยนะฮะพรพระร่วง พรพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับพระร่วงโรจนฤทธิ์ก็อยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะครับเป็นบอนสาย dark สีดำช็อกโกแลตนะฮะพระร่วง พรพระร่วงเนี่ยค่อนข้างหายากถ้าเราแบบ ถ้าเราไปดูในอินเทอร์เน็ตแล้วไม่มีเลยก็คือว่าไม่มีไม่มีใครขายเลยอย่างเงี้ยพรพระร่วงเพราะว่าใครเลี้ยงเขาก็อยากจะเก็บไว้ไม่อยากปล่อย เราถ้าอย่างเงี้ยเราสามารถตั้งราคาได้เท่าไหร่ ดูที่มูลค่าดูที่ คนซื้อเราอะรับได้ไหมอย่างเช่นผมตั้งว่าอันนี้เป็นบอนพรพระร่วงนะครับเป็นบอนหายากในตลาดไม่มีเลยถ้าพี่ซื้อไปนะพี่จะเป็นคนแรกเลยแล้วก็เลี้ยงแล้วก็เป็นสีดำสวยมากผมขายพี่หกร้อยเก้าสิบบาทครับ อย่างเงี้ยลูกค้าก็ไป search ดูพรพระร่วง อ๋อไม่มีเว้ยเออก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่า หนึ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ยพรพระร่วงนะครับลาทุกท่านแล้วนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับก็ท่านใดสนใจบอนสีตัวไหนถ้าผมมีก็จะแบ่งไปแบบถูกๆในราคาท้องตลาดไม่ถูกไม่เกินกว่านั้นนะฮะไว้ใจกันได้แล้วก็ส่งจริงนะครับวันนี้ลาทุกท่านแล้วนะครับอยู่บ้านปลูกบอนสีดูแลรักษาสุขภาพด้วยในช่วงนี้หน้าฝนสวัสดีครับ